กินสบายขนาดเตะ
อืม
กินเฉยเลยนะ
โอ้เขามันงามเหมือนกันเนี่ย
กินนี่ก็ได้เลยนะ
โอ้ยตกคันนาเจ็บขาไปแล้ว
อย่าเดินตรงนา ผมเอาไปใช้นะ
นั่นก็นั่นไง
มึงนี่เนาะ มึงมาทำไม
ไหนอะ
มันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วขวัญฮะ ขวัญ
งายาวๆตัวเนี้ย ใหญ่ไปเก้งเลย
ขยับเดินไปหน่อยนึง
ไปได้แล้วไปได้แล้วไป ดึกแล้ว พักผ่อน อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะไป พักผ่อนเลย พาลูกพาอะไรไปพักผ่อนก่อน
อันนี้แม่
บอกตัวเองมันวันนี้
จะเบี่ยงหรือไง
อ๋อ ขยับตัวหน่อยไปได้แล้วมั้งไปได้แล้วอิ่มแล้วไปได้แล้ว
ส่องให้ตรงดู
ไหน
อิ่มได้แล้วอิ่มแล้วไปได้เลย สวยจริงๆ
เข้าป่าเลย
โอ้โหสวยทั้งคู่เลย
คนนี่แหละ3 ตัวนี่แหละ
ไปนอนเล
ไ
ย
ไป
ป
ไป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 
ไปไป
ไป
บาย
ไปเลยขยับตัวหน่อยเร็ว
ขยับตัวหน่อย
โอ้
จะไปนอน
สงสารตะพาหน่อยไป
ไปเร็ว ไป ไป
ไป
ขยับตัวโอ
เขาบอกนะ
้ให้ดูรูปชมรูปสวยงามแท
แล้วเชื่อฟังผู้ใหญ่นะจะเบี่ยงเป็น
้
เบียง
ร่างสวยงาม
ไป
แม่
รู้แล้วว่ารูปหล่อ
ไปกลับเข้าป่าไป
รู้แล้วว่ารูปหล่อ
หมดแล้วข้าวของชาวบ้านเอาแค่พองามอิ่มแล้วมั้ง
ไป เลยไปเล ย
เอาไปแล้ว
หน้า
ไปไป
เลย ไปไป
ไปแล้วไปแล้ว
กินอะไรที่เขาไม่หวงโน่นกินอะไรที่ไม่เสียหายโน่น
ใบตองกล้วย
ไปกล้วยป่า
ไปเลยไปเลย
เดินเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ไป เข้าป่าไป
เลย
หากินกล้วยป่าโน่นพ่อเบียงเอ้ย
ยังนี่ตวงเด้อ
พ่อเบียง
ไปไปไปโอ้
ลูกไปนอนแล้วแม่ยังไม่ไปนอนเลย
เจ้าอ้อนเจ้าขี้ดื้อพอ้ได้แล้ว
โอ ไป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 
เข้าป่าไป
กลับ
แม่พาลูกไปนอน
กลับไปที่พัก เนาะไป
เละหมดแล้วนาข้าวเขาน่ะไปไป
ไปกลับบ้าน
ไปกินกล้วยป่ากินใบไผ่นู่น
แบ่งกัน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 
ไปแล้ว
กินของเขาหมดแล้วเขาจะเอาไหนมากิน
ร้านตุน
เนาะเออไปไป
พากันกลับเข้าป่าไป
ไปไปไป
ไปงาเบียงเอ้ย ชาวบ้านหน่อยเอ้ยไปกินกล้วยป่าเด้อ
หามัน ด้วย เออ
สามจ้ะสามตอนนี้3ตัวน่าจะมีงาเบี่ยงด้วยแหละตัวเบลอเลย
ตอนนั้นซื้อเจ็ดให้ได้ขายได้300,000เนาะ
ช้าง3ตัวค่ะออกตั้งแต่ช่วง5 โมงเย็น ทีมลาดตระเวนนะคะก็ไปเฝ้าระวังแล้วก็ผลักดัน ช่วงที่เรากลับมา กินข้าวเย็นนะคะ
อืม
ก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านอีกนะคะว่าเขาเข้ามาที่นาของผู้ช่วยนะคะเขาก็ เดินผ่านทุ่งนาแล้วก็เห็นรอย กัด รวงข้าว
ครับ
เห็นเป็นรอยอย่างนั้นแต่ว่าที่สังเกตเห็นได้ชัดก็คือร่องรอยเขาเดินผ่านนานอ่ะมันเสียหายก็เยอะพอสมควรค่ะ
เป็นทางไปเลยใช่ไหม
ค่ะ ปกติ ก็จะใช้วิธีส่งเสียงไล่นะคะ ก็คือเราไล่โดยตะโกนบอกเขาเขาก็ไปโดยดี แต่ถ้าเราใช้ประทัด ก็ได้ผลบ้างนะคะแต่ว่าทิศทางของช้างที่จะไปค่ะเขาก็จะแบบ ไปกระจัดกระจายความเสียหายก็ บางครั้งก็มากกว่าที่เราจะใช้เสียงไล่ค่ะ วันนี้ที่เห็นสังเกตได้ จำได้ว่าเป็นงาเบี่ยงนะคะอีก 2ตัวเห็นไม่ชัดค่ะ
อืม